เดินเข้าไปในเรือนพักปุ๊บกลิ่นดอกไม้เหมือน feel จำปีจำปาคือตีหน้าเลยแบบปึ้งหลังจากนั้นคือรู้เลยว่าฉันไม่ได้อยู่แค่กับทีมงานแต่ฉันอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นกลิ่นเก่าๆกลิ่นแบบกลิ่นที่เรารู้ว่ามันไม่มีใครยุคนี้จะใช้กลิ่นนี้อีกแล้วอะเรื่องก็คือว่าคิวนั้นเป็นคิวที่เราถ่ายทำกันที่จังหวัดอยุธยาซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าจังหวัดอยุธยาเนี่ยขึ้นชื่อ location นี้ก็เหมือนกันเป็น location ที่เรารู้สึกว่าแอบเข้าข้างตัวเองว่าคงไม่มีอะไรหรอกเพราะว่ามันดูเป็น location ที่แบบสำหรับการถ่ายทำนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ประวัติอะเนาะแต่ว่าพอเราไปถึงเราก็เห็นเป็นบ้านแบบสไตล์สมัยก่อนแล้วเรามองไปแล้วเราก็ขนลุกเพราะว่าชั้นล่างก็ให้ความรู้สึกโหวงเหวงชั้นบนก็ให้ความรู้สึกแบบเก่าๆไม้ไม้มองไปแล้วมันมันมันเหงาเหงาแปลกๆอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบตรงนั้นมันมีพลังงานบางอย่างที่เราไม่ได้ enjoy อะเราก็ไม่ได้พูดอะไรหรอกแต่ว่าโอเคเราก็เข้าวันนั้นเราก็ไป on lo เนาะแล้วก็เข้าไปเข้าไปปุ๊บเปิดประตูเข้าห้องที่เป็นห้องพักรับรองซึ่งนักแสดงก็เป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่ต้องไปแบบแต่งหน้าทำผมอะไรตรงนั้นใช้ชีวิตตรงนั้นวันวันแรกก็คือเปิดเข้าไปได้กลิ่นแล้วเนาะแต่กลิ่นนั้นมันก็คือหายไปละไอเราก็ยังไม่ได้คิดอะไรว่าคิดว่าเออมันคงมีเพื่อนๆเราที่แบบชอบกลิ่นแบบฉีดน้ำหอมสไตล์แบบเป็นกลิ่นหอมแบบหน้าไหว้อะก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าพอไปวันที่สองแล้วเปิดประตูเข้าไปปุ๊บกลิ่นนี้มันมาอีกแล้วจนเรารู้สึกว่าใครมันใช้กลิ่นนี้วะเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่เหมือนกลิ่นดอกแบบจำปาสดๆกลิ่นแบบดอกไม้ฉ่ำๆอะไรเงี้ยที่แบบมันได้กลิ่นแล้วมันก็ขนลุกตลอดเลยแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันเหมือนมันกลิ่นมันปนปนน้ำอบไทยด้วยเราก็เลยโพ่งขึ้นมาเลยว่ามีใครฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้ด้วยหรออะไรเงี้ยซึ่งมีน้องคนนึงน้องเคยซื้อน้ำหอมที่มีกลิ่นดอกไม้อะไรประมาณนี้เราก็เลยแอบแซวว่าฉีดน้ำหอมอีกแล้วหรอวันนี้อะไรเงี้ยชินก็ตอบกลับมาว่าหนูไม่ได้เอามาด้วยหนูไม่ได้ฉีดเราก็ยังถามอยู่เรื่อยๆว่าไม่จริงอ่ะไหนแบบมาใกล้ๆเดี๋ยวพิสูจน์เลยอะไรเงี้ยแบบน้องก็มาใกล้ๆเราก็รู้สึกว่าไม่ได้มีกลิ่นจริงๆอ่ะตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกในใจแล้วว่าโอเคเขาคงมาดูจริงๆก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครแต่วันนั้นเองอ่ะวันที่ช่างแต่งหน้ากลับเข้ากรุงเทพเนี่ยช่างแต่งหน้าก็ไปทำบุญแล้วพระท่านเนี่ยก็ทักช่างแต่งหน้าเราว่าโยมพาใครมาด้วยใส่เป็นเสื้อคอกระเช้าสีขาวผู้หญิงเดินตามมาเราก็เลยงงว่าน้องไปพาใครอะไรไงแต่ว่าเหมือนคุยกันแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ไปที่ไหนมาก่อนเลยแล้วมาที่ location นี้แล้วก็ไปทำบุญต่อก่อนที่น้องช่างแต่งหน้าคนนี้จะออกจากบ้านเนี่ยออกจากบ้านที่เป็น location ถ่ายนะครับเหมือนก็ไปขอแบบขอหวยขอให้ถูกหวยอะไรเราก็คิดแล้วว่าก็ไปพูดอะไรกับเขาเนี่ยเขาถึงได้ตามไปส่งแกถึงนู่นเข้ากรุงเทพไปด้วยเราเองก็รู้สึกว่าโอ้คงไม่เล่นแล้วแหละวันนั้นก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยขอด้วยละกันไหนๆว่ารู้สึกจริงๆแล้วก็เลยแบบลองดูอะไรเงี้ยก็เลยไหว้แล้วบอกเจ้าที่เจ้าทางบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นที่มาทักทายมาทำให้เราได้กลิ่นเนี่ยว่าถ้ามีจริงเนี่ยช่วยเสริมบุญบารมีให้ลูกเนี่ยมีโชคมีลาภกับเขาด้วยได้ไหมในวันนี้ถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวลูกมีของถวายอะไรๆมาให้สรุปสี่โมงจะถูกมีโชคกับเขาไอเราก็ในใจละยังไงก็เลยต้องรีบไปหามีชามุกมีชามุกไปตามหาไก่ซึ่งไอจุดที่เราจะเอาของไหว้ไปวางเป็นจุดที่มันห่างออกมาจากบ้านมันเหมือนเป็นหน้าผาที่ลาดลงไปก็เป็นคลองแล้วอะไรเงี้ยแล้วมีต้นไม้ต้นหนึ่งปลูกแยกหนึ่งต้นซึ่งไม่รู้ทำไมเป็นแปลกมากที่จะมีต้นไม้ปลูกอยู่บน ผาที่แบบมีหินล้อมอยู่อะเป็นต้นใหม่ด้วยเหมือนเพิ่งทำพิธีหรือมีอะไรสักอย่างมาเราก็เลยของไหว้ไปวางตรงนั้นอะไรเงี้ยจังหวะที่ไหว้แล้วกำลังจะปักลงไปเนี่ยอยู่ๆกลิ่นดอกไม้เนี่ยกลิ่นแบบน้ำอบไทยๆเนี่ยตีขึ้นจมูกหนึ่งทีอีกแล้วแล้วตีอยู่อย่างนั้นจนน้ำปิงกับแบบมีชามุกคือแบบมองหน้ากันนะว่าแบบชัดแล้วละใช่แล้วแหละว่าท่านคงรับรู้แล้วก็มารับจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยรีบปักรีบไหว้แล้วรีบกลับเข้าไปแสดงต่อก็เป็นประสบการณ์ขนลุกที่รู้สึกว่าอันนี้มันชัดเจนจริงๆอะไรเงี้ยจนได้จนได้มารู้ว่าเจ้าของสถานที่แห่งเนี้ยเขาเขาก็น่าจะยังอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยเหมือนยังเฝ้าวนเวียนอยู่แล้วสิ่งที่เขาชอบในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่มันคือเรื่องของแบบความบันเทิงอะไรเงี้ยเราก็เลยโอเคเข้าใจละทำไมเขาถึงดูแบบอยากเข้ามาแบบทำให้เรารู้สึกหรืออะไรเงี้ยวันนั้นเราก็เลยแบบขนลุกว่าแม้จะไม่ได้เห็นแบบจริงๆจังๆแต่ว่าแค่กลิ่นก็ทำให้เราได้รู้สึกแล้วว่าแบบเขาก็ยังอยู่จริงๆอะไรเงี้ย